สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาทัศนศิลป์ คุณครูปิยรัตน์ผลเจริญ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน โรงเรียนปิดไปหลายวัน นักเรียนดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะคะ และในวันนี้เราก็มาเรียนวิชาทัศนศิลป์ในเรื่องแสงและเงา จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้ หนึ่ง อธิบายหลักการของแสงและเงาในงานทัศนศิลป์ สอง สร้างสรรค์ผลงานด้วยค่าน้ำหนักของแสงและเงา สาม ตระหนักและเห็นคุณค่าของผลงานทัศนศิลป์ ภาพนี้มีสีอะไรบ้างเอ่ยนักเรียน อ่า มีสีเหลือง สีขาว แล้วสีน้ำตาลใช่ไหมคะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ มีทั้งแสงและก็เงาในวัตถุเลยนะคะ แสงและก็เงานะคะ มาดูกัน เงามีสองประเภท เงาในวัตถุและเงาตกกระทบนะคะ เป็นอย่างไรไปดูกัน แสงมาจากไหนเอ่ย เอ๊ะ ลองคิดสิคะ แสงก็เกิดจากธรรมชาติ แล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แสงที่เกิดจากธรรมชาติได้แก่ แสงของดวงอาทิตย์ แสงของหิ่งห้อย แสงที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่ แสงที่เกิดจากหลอดไฟ ไฟฉาย เป็นต้นนะคะ แสงและเงาคืออะไร แสงเงาก็คือค่าน้ำหนักอ่อนแก่ที่ไม่เท่ากัน ปรากฏอยู่บนวัตถุต่างๆ ท่ามกลางแสงสว่าง สามารถทำให้วัตถุนั้นๆ มีแสงมากหรือแสงน้อยก็ขึ้นอยู่กับแสงสว่าง ดังนั้น แสงเงาเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อมีแสงสว่างนั่นเองค่ะ เมื่อใดที่มีแสงสว่างก็จะมีเงา แต่ถ้าไม่มีแสงสว่างก็จะไม่มีเงานั่นเองค่ะ สีก็มีน้ำหนักเหมือนกันนะคะ ค่าน้ำหนักของสีก็จะทำให้ภาพดูสดใส สีกลางสีทึบของแต่ละสีจากค่าน้ำหนักอ่อนที่สุดไปหาค่าน้ำหนักที่แก่ที่สุดนะคะ และสีเดียวกันนั้นสามารถสร้างค่าน้ำหนักได้หลากหลายอยู่ในระดับของการระบายสีของเรานะคะ ในการกำหนดความเข้มความอ่อนของสีนั่นเองค่ะ สีเหล่านี้นะคะทำให้เกิดความเคลื่อนไหวมีระยะของภาพจากสองมิติกลายเป็นสามมิติ น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ ไปดูกันดีกว่า แสงมาจากทางด้านบน เงาจะอยู่ทางด้านล่าง แสงที่อยู่จากทางด้านล่าง เงาก็จะอยู่ทางด้านล่าง เอ๊ะ งงใช่ไหมคะ เกิดอะไรขึ้น อ่า นักเรียนดูอันนี้นะคะ คุณครูจะวาดให้ดูคร่าวๆ บริเวณนี้คือพื้นที่ใช้วางวัตถุใช่ไหมคะ ดังนั้น เมื่อแสงที่เกิดจากทางด้านล่าง เงาจะไม่อยู่ด้านบนบริเวณนี้ แต่เงาจะอยู่บนพื้นนั่นแหละค่ะ แต่มันจะเฉียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งใช่ไหมคะ อ่า มันจะอยู่บริเวณตรงนี้นั่นเอง จะอยู่ตรงกันข้ามกับแสง ดังนั้นมาดูที่สงสัยที่สุดใช่ไหมคะ แล้วทำไมภาพด้านล่างอันนี้ แสงอยู่ตรงนี้ ทำไมเงาอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมคะ เกิดจากพื้นตรงนี้นั่นเองนะคะ หากไม่มีพื้นเงาก็จะอยู่ทางด้านไหนคะ ด้านบนนั่นเองค่ะ แต่เมื่อใดที่มีพื้นรองรับ เงาของเราก็จะอยู่ที่พื้นค่ะ แต่จะอยู่ในลักษณะที่เฉียงออกไปนิดนึงนะคะ ต่อมาเรามาดูภาพนี้กันนะคะ หากนักเรียนสังเกตจะเห็นได้ว่าภาพนี้ดูสมจริงมากเลยใช่ไหมคะ มีระยะใกล้แล้วก็มีระยะไกล ทำไมถึงน่าสนใจอย่างนี้ก็ไม่รู้นะคะ อ้อ เพราะว่าภาพมีแสงและเงา นั่นเองค่ะ ภาพที่อยู่ด้านหน้าก็จะมีความเข้มของสีนะคะ ต่อไปค่ะ มาเปรียบเทียบภาพสองภาพนี้กันนะคะ ส้มสองภาพเหมือนกันเลยนะคะ แต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือ ภาพด้านนี้นะคะ ส้มจะมีลักษณะที่เป็นยังไงเอ่ย ไม่เหมือนจริงใช่ไหมคะ แต่ภาพส้มอีกด้านหนึ่งดูเหมือนจริงน่ากินมากเลย ถามว่าทำไมถึงไม่เหมือนกันคะ เก่งมากค่ะ เพราะว่าภาพด้านซ้ายจะมีลักษณะที่ไม่มีแสงและก็ไม่มีเงา ส่วนภาพด้านขวาจะมีลักษณะที่มีแสงแล้วก็มีเงา ดังนั้นนะคะ ภาพด้านซ้ายจึงเป็นลักษณะแค่สองมิติ ส่วนภาพด้านขวาก็จะเป็นลักษณะของสามมิติ มีแสงแล้วก็เงานั่นเองค่ะ แสงนะคะไม่ได้เกิดมาทางด้านใดด้านหนึ่ง แต่บางครั้งแสงอาจจะเกิดมาหลายด้านเลยของวัตถุทำให้เรามึนงงใช่ไหมคะ ในการที่เราจะวาดภาพให้เหมือนจริง ดังนั้นนะคะ เราจะต้องมาดูว่าถ้าแสงมาทางด้านไหน เงาของภาพก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งนั่นเองนะคะ แสงมากระทบวัตถุทางด้านซ้าย เงาก็จะอยู่ทางด้านไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ เงาจะอยู่ทางด้านขวาทันทีเลยนะคะ ถ้าแสงมาทางด้านบน เงาก็จะอยู่ทางด้านล่าง เก่งมากค่ะ ต่อไปคุณครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือกิจกรรมการสร้างสรรค์ผลงาน ทัศนศิลป์ โดยการให้นักเรียนนะคะวาดรูปทรงกลม ลงในกระดาษหรือสมุดวาดภาพของนักเรียนนะคะ โดยที่ให้นักเรียนระบายสีจากค่าน้ำหนักอ่อนไปหาค่าน้ำหนักที่เข้ม แล้วก็มีแสง แล้วก็เงานั่นเองค่ะ ตรงไหนมีแสงให้นักเรียนเว้นสีขาวไว้เลยนะคะ ส่วนบริเวณที่เป็นเงาให้นักเรียนใช้สีเข้มของสีมาระบายได้เลยค่ะ โดยที่ในครั้งนี้ คุณครูอยากให้นักเรียนได้ทดลองใช้สีอีกหนึ่งชนิดก็คือการใช้สีชอล์กน้ำมันนั่นเองค่ะ แต่ด้วยสภาวะการปัจจุบันเศรษฐกิจก็ไม่ดีใช่ไหมคะ โควิดก็ยังระบาดอีก ดังนั้นคุณครูก็เลยให้นักเรียนสามารถเลือกสีที่นักเรียนชอบได้เลยค่ะ นักเรียนชอบสีไม้ นักเรียนระบายสีไม้ นักเรียนชอบสีน้ำ ระบายสีน้ำได้เลย ซึ่งในการทำงานในครั้งนี้นักเรียนสามารถทดลองในการวาดภาพลงไปในกระดาษที่นักเรียนไม่ใช้แล้วหลายๆ ครั้ง จนนักเรียนชื่นชอบ แล้ววาดลงในสมุดวาดภาพของจริง ส่งคุณครูในไหนเอ่ย ในไลน์ก็ได้นะคะ หรือนักเรียนจะเก็บภาพเอาไว้ ส่งเวลาเปิดเรียนก็ได้นะคะ ดังนั้นในหนึ่งอาทิตย์ คุณครูจะมีชิ้นงานให้นักเรียนแค่หนึ่งชิ้นงานนะคะ นักเรียนสามารถที่จะใช้เวลาในการทำชิ้นงานของคุณครูได้หลายวันเลย ดังนั้นเราจะต้องซื่อสัตย์แล้วก็ทำด้วยตนเองนะคะอาเนื้อหาในบทเรียนครั้งนี้คุณครูสอนเรื่องแสงและเงา แสงก็คือความสว่างใช่ไหมคะ เงาก็คือความมืดของวัตถุนั่นเอง ดังนั้นเมื่อมีแสงก็จะเกิดเงา หากไม่มีแสงก็จะไม่เกิดเงานะคะ ในการระบายสี เรามีแค่หนึ่งสี แต่เราสามารถที่จะกำหนดสีของเราให้มีค่าน้ำหนักอ่อน กลาง กลางขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วก็เข้มใช่ไหมคะ ภาพของเราก็จะดูมีมิติ แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถามว่าภาพที่มีแสงเงาทำให้ภาพของเราเป็นอย่างไร ก็คือภาพของเราจะดูแล้วสมจริงมีความตื้นลึกหนาบาง สามารถมองเห็นแล้ว อุ๊ยนูนจังเลย มีความโค้ง มีความว้าว สวยงามมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนในรายวิชาทัศนศิลป์ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ